สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากศิลปินจากค่าย WELL THAILAND นะครับผม สวัสดีครับผมป๊อกกะแลนนิติกรเลียหลักวัดครับ
สวัสดีครับนัทนัชนนท์
ทางนี้
สวัสดีครับคิมคิมโซลาบินครับ
ครับผม
อ่าทางการอัปเดตผลงานของแต่ละคนหน่อยครับ ตอนนี้ มีทำอะไรร่วมกับทางค่ายหรือผลงานอะไรของตัวเองบ้างครับ
อ่าครับผมตอนนี้นะครับทาง WELL THAILAND นะครับกำลังจะมีโปรเจกต์ Line Up ครับผมว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีหน้าเนี่ยเราจะมีโปรเจกต์อะไรกันให้รับชมบ้างครับผม ซึ่งเราแอบบอกกันก่อนได้ไหมเนี่ย
นิดนึงนิดนึงได้ไหม
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
ก็จะมี
เอาคร่าว
โปรเจกต์สี่ซีรีส์ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งภาพยนตร์แล้วก็ห้าผลงานเพลงครับผม
หนึ่งรายการ
ใช่แล้วก็หนึ่งรายการท่องเที่ยวด้วย ซึ่งว่าแต่ละคนเนี่ยจะไปลงอยู่ที่โปรเจกต์ไหนครับก็สามารถติดตามได้ ไม่ไม่นานนี้ครับใช่ไหมฮะอีกไม่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ไม่กี่อึดใจเท่านั้นครับสิ้นปีนี้
แต่รับรองว่าเอ่อศิลปินในสังกัด WELL THAILAND มีผลงานให้ติดตามปีหน้าทุกคน
แล้วก็เรียนเชิญพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะครับ ยินดีมากเลย
เชิญพี่ๆด้วย
เราเจอกันบ่อยโอเค อ่ะนอกเหนือจากผลงานละครซีรีส์อะไรครับมีพวกเดินแบบถ่ายแบบอะไรกันบ้างไหมครับ
จริงๆก็มีมาเรื่อยๆครับต้องติดตามครับ
โอเคงั้นเราติดตามเนาะทางการให้ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงครับ
ได้เลยครับสำหรับป๊อกนะครับก็อ่านฝากรวมๆกันก่อนละกัน
ได้
สามารถติดตามได้ครับผ่านทาง ไอ จี แล้วก็ Facebook ครับผม WELL THAILAND Official ครับ ส่วนถ้าเกิดอยากจะตาม Personal แต่ละคนก็ทาง ไอ จี ครับผมป๊อก เอ็น ที จี ครับ
นัทชนนท์ครับก็ N N A T C H N O N N แต่ว่าถ้าเกิดหาไม่เจอเข้าไปใน WELL THAILAND แล้วก็กดดูใน WELL THAILAND ก็ได้เพราะว่ามีของ
ใช่ครับผมทางพี่ม่อนเหรอครับ
สวัสดีครับของผมนะครับโอเค K I M M O N Z นะครับ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
อ่า
สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามเอ่อศิลปินทาง WELL THAILAND ด้วยนะครับวันนี้มาแค่สามคนแต่ว่าศิลปินทั้งหมดของ WELL THAILAND ตอนนี้มีทั้งหมด
ยี่สิบยี่สิบ
เกือบยี่สิบคนสิบแปดเกือบยี่สิบคนแล้ว
ฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ